ทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Roblox ใน map ที่ชื่อว่า Toilet Tower Defense นะวันนี้เราจะมาเล่นวันนี้เราจะมาตะลุยอีเวนต์ใน Toilet Tower Defense นะ อีเวนต์ฮาโลวีน นี่เป็นตัวเพื่อนวางตัวละเดี๋ยวเรา วางตัวนี้ดีกว่าตัวเรา อ้าวหายไปไหนวะ อ๋อนี่มาละ โอเคผมก็จะวางตัวนี้รอกัน วางตัวตัง เพื่อนไม่ต้องห่วงเรามีตัวนี้อยู่ เอาเฮ้ย นี่ไม่กล้าให้เรามีบทบาทหน่อยเลยเหรอเพื่อน เฮ้ย เหมือนตอนนี้เราให้เพื่อนแบกนะครับเราไม่ได้แบก <laughs> วางตัวต่างอย่างเดียวเราไม่ต้องทำอะไรมาก ตอนนี้ ผม ทำไมไม่มีใครกดออโต้หรอ สงสัยน่าจะเป็นคิวอยู่ ผมรู้วิธีการผ่านด่านง่ายๆแล้ว นี่ไม่ต้องทำอะไรมากก็แค่แบบ ให้เพื่อนแบกนะนี่ ให้สองตัวนี้แบก ก็จบละ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะใช้เวลากี่นาทีในการผ่าน โหมด ฮาโลวีนนี้ แล้วนี่มันตัวอะไรวะ อ๋อ คือ ไม่รู้ดิผมไม่เคย ใครรู้ใครมีก็ คอมเมนต์บอกมา แต่ก็น่าสนใจอยู่นะตัวนั้น โอเค ผมคิดว่านะผมจะ เฮ้ยเดี๋ยว ผ่านง่ายๆไม่ต้อง ทำอะไรละขี้เกียจละ อัปเกรดตัวตั้งอย่างเดียว เก็บเงินวางไอ้ ตัวอะไรวะ ไททันพรีเซนต์ใช่ไม่ต้องทำอะไรเยอะ นั่นมันคืออะไรวะ ตัวเมื่อกี้ นี่ตัวอะไรวะ What เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ อะไรเนี่ย แชร์ ฮึ เฮ้ยตัวใหม่เหรอวะ เออวะ นี่ เจ๋งเจ๋งเจ๋งว่ะเจ๋งเจ๋งดี เจ๋งนะทุกคนมันโคตรเจ๋งเลย โคตรเจ๋ง เจ๋งเกิน โอ้โหไม่คิดเลยนะเนี่ยว่า เจ๋งขนาดนี้ โอเคเดี๋ยว ขยับละขาย วางด้านหน้าดีกว่า รู้สึกว่าเพื่อนน่าจะแบบ โอเควันนี้ ให้มันได้เล่นนะ โอเค ง่ายๆว่ะ เล่นเองไม่ผ่านให้เพื่อน นี่ วางแค่นี้วางแค่2ตัวพอ วางแค่5ตัวพอแค่นั้นแหละจบ ที่เหลือให้เพื่อนแบกจบเลยงานนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการผ่านนะมาดูกัน ดูกันเลย โอ้ใช้ตังค์โคตรเยอะตัวเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรวะ ไททันเฮิร์ตแมน เดี๋ยว ตอนแรกนะผมดูแว็บแรกผมรู้อุลตร้าแมนนะเว้ย <laughs> เดี๋ยวจริงเลย เหมือนอุลตร้าแมน เอาตรงๆ โคตรเหมือนเลย เดี๋ยว ไม่ต้องทำอะไรเยอะให้เพื่อนแบกนั่นแหละ นี่ตัวอะไรอะ Astroras TV Man อ๋อ โอเค ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราว่าจะ รออัปเกรดตัวนี้เนี่ย ไททันพรีเซนต์น่ะมันคือ ใช้เงินอีก40,000โคตรเลย ใช้เงินโคตรเยอะ โคตรเยอะ โอเค ตอนนี้ก็ประมาณนี้ โอ้โห คิดว่าน่าจะใช้เวลาผ่านไม่น่านานนะ เพราะว่าแบบตัวเพื่อนโหดขนาดเนี้ย คือก็ใช้เวลาประมาณสักแบบ auto skip อะประมาณ 20 นาทีก็ผ่านแล้วมั้ง ตัวเพื่อนโหดขนาดเนี้ย มีทั้งอุลตร้าแมน มีทั้งไททันแน่นอน ผ่านเร็วอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยว โอ้ย โอเค ชิวๆแล้วตอนนี้ไม่ทำอะไรละ โคตรนาน โอเค เดี๋ยวเราจะอัปเกรดตัวนี้ละ โอเค หลังจากนั้น เราก็รออย่างเดียว ไม่น่ามีไฮไลท์เลยหรอกตอนนั้นเพราะว่าอัพตันหมดแล้ว วางเพิ่มหน่อยก็ได้ โอเค แค่นี้แหละ ชิวๆไม่ทำอะไรเยอะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรเนี่ย บัตซอล Mutant Toilet ไม่เคยเห็นนะ แต่ก็ เฮ้ยตัวนี้อ๋อมันชอบเคยเห็นอยู่ รอกันต่อไป รู้สึกแบบโคตรชิลตอนนี้ เดี๋ยววางหมอช่วยดีกว่า เอาหมอหาย เอาหมอ วางไปแล้วอันนี้มา วางหมอดีกว่า โอเค ช่วยหน่อยแล้วกัน กับการวางหมอ จะวางแค่7ตัวเนี่ยแหละไม่วางเยอะให้เพื่อนแบกที่เหลือ รู้สึกเหมือนแบบ ไม่รู้สิคือเหมือนไม่มีอะไรทำแล้วตอนนี้ มาสำรวจแมปดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง ไหนๆก็ มีคนแบกให้ละ นี่แมปฮาโลวีนอีเวนต์ก็จะประมาณนี้นะนี่ทุกคนดู นี่ก็จะมีพวกต้นไม้มีอะไรไม่รู้ มีพ็อปต่างๆประมาณนี้นะ ดูประมาณนี้ นี่พ็อปประมาณนี้ เดี๋ยวออกไปได้ปะเฮ้ยออกไปได้ เฮ้ยทุกคนออกไปได้ปะเฮ้ยออกเฮ้ย ออกได้ เจดูออกได้ป่ะทุกคน ดูออกได้ครับทุกคนโอ้โหไม่คิดเลยนะเนี่ยจะออกได้ เดี๋ยวมาสำรวจด้านนอกกันมา มันมีอะไรบ้าง โอ้โหก็จะประมาณนี้นะเนี่ยฮาโลวีนเนี่ย นี่แมปก็จะประมาณนี้นี่อันนี้คือผมมาสำรวจด้านนอกเลย นี่ข้างนอกมันก็จะเป็นพวกภูเขาอะไรทำนองนี้นะ นี่ประมาณนี้ภูเขาอะไรเนี่ยอู้เต็มเลย อุ้ย <laughs> ลงไปนี่ตกแบบวะ เออใช่ โอ้ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับประมาณ แมป ฮาโลวีนอีเวนต์เนี่ยก็จะแบบโหมดฮาโลวีนอีเวนต์แบบโดยรอบก็จะประมาณนี้นะ เนี่ยที่ผมสังเกตดูละ มันก็จะตกแมป อันนี้ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นพระจันทร์มั้ง โอ้ย นี่อันนี้ก็จะเป็นปราสาทนี่อยู่นี่ นี่ เดี๋ยว นี่ก็จะประมาณนี้นะ ทุกคนนี่ แล้วก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยว มีอะไรอีกไหม มาดูกัน จากการดูคร่าวๆผมแล้วผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วก็ น่าจะมีแค่นี้แหละหมดแหละ ไม่น่ามีอะไรมาก ใช่ ผมสังเกตดูละ เดี๋ยวไปกลับไป เนี่ยโหมดก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมี ประมาณนี้นะ สำหรับโหมดฮาโลวีนอีเวนต์เนี่ย นี่มันก็จะไม่มีอะไรเยอะมากแล้วก็อันนี้จะเป็น หลุมศพแค่นั้น ไม่มีเลย ผมไปสำรวจมาละ เหมือนตัว พรีเซนต์ไม่ได้ทำงานอะไรเลยวะ ทำไมได้ทำเนี่ย โอเค แค่นี้ผมคิดว่ามันไม่น่ายากเท่าไหร่อะโหมดเนี้ย ชิวๆ โคตร easy ถ้าเล่นกับเพื่อนนะ ไม่ได้ แต่ถ้าเล่นคนเดียวไม่น่าไหวหรอก <laughs> อี แต่ก็ใกล้แล้ว โคตรชิวตอนเนี้ย ตัวนี้มันเหมาะกับการเป็นตัวเริ่มเกมเปล่าวะ เนี่ย อุ๊ย ทำไมมันมี buff ด้วย ตัวนี้ buff เหรอ อ๋อ อันนี้ตัว buff เหรอ อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยว EP หน้าผมว่าจะไปสำรวจ อีเวนต์ ดิวเวิลด์ ไอหัวสว่านอะนั่นแหละผมว่าจะไปสำรวจดูนะว่ามันมีอะไรบ้างนะ EP หน้า อันนี้ผม spoil ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวก่อนอื่น ไม่มีอะไรทำอะ เดี๋ยวเรารอจนจบเกมนะ เดี๋ยวเรามาต่อเลย ตอนนี้เราก็ใกล้จะจบเกมแล้วนะครับทุกคน โคตรง่าย ถ้าเล่นกับเพื่อนน่ะโคตรง่าย แต่ถ้าเล่นเองน่ะไม่ไหว <laughs> โอ้โห แล้วมาวางทำไมวะเนี่ยไอ้อุลตร้าแมนกับตัว buff ของเขา โอ้ วางเพื่อ ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ว่าเขาจะวางไปทำไม แล้วทำไมไม่มีใครกด auto skip เลยอะ เฮ้ย มันไม่ได้ยากสักหน่อยเลย เออ ที่เล่นกับเพื่อนนะไม่ยากแต่แบบถ้าเล่นคนเดียวนี่ไม่ไหวแน่นอน เออ auto หน่อย ใจใจมาหน่อยดิ คือตัวต้องโหด แม่งไม่กด auto กัน รีบ เออใกล้แล้วทุกคน อีกไม่กี่อึดใจ จะ wave สุดท้ายแล้ว ใกล้แล้ว ในที่สุดก็จะใกล้จะถึง wave สุดท้ายแล้วอ๋อโอเค โอเค จะใกล้แล้วใกล้แล้วเฮ้ย ทำไมมันอึดจังวะ หมอไม่ช่วยหน่อยเลยหมอ มันติดสถานะอะไรนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกนะไอ้สถานะหัวกะโหลกนี่มันคืออะไร คือมันตายแล้วเหรอวะ ตอนแรกนึกว่าง่ายสุดท้ายไม่น่าไหวแล้วส่งละ มาได้เวลาละ ตัวจะง่ายโอ้โห ดูเล่นมา20 นาที ว่าอยู่ทำไมเขาไม่กดกัน มา วิแต่มันก็โหดอยู่นะ วิแต่ตัวนี้โหว่าตัวนี้โหดกว่าว่ะ <laughs> พุ่มเลยฮะ โคตรง่ายอะ จบเลยอะถ้ามีตัวเนี้ย แปะ มาดูโดนไปเท่าไหร่ น่าติดสถานะว่าแล้ว นี่ใกล้จบแล้วทุกคน เหลือแค่ตัวเดียว ก็จะจบแล้ว นะครับทุกคนนี่จบแล้ว เย้ครั้งแรกที่ผ่าน โอเคอะไรบ้างเลยได้อะไรบ้าง เดี๋ยวกลับละ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกล่องมาดูนะไอ้กล่องอีเวนต์ภารกิจเสร็จ กิจสำเร็จวะ โอเค แค่นี้ภารกิจ เลเวลเท่าไหร่ล่ะ เดี๋ยวรับก่อน โอเค นี่กี่เลเวลวะนะ เฮ้ย นี่เลเวล4มานี่โอเค ซื้อกี่กล่องดีวะ ที่ตังเราต้องเยอะเอานี่3 กล่อง เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันดูนะกล่อง ที่เราได้มา ทั้งหมด4กล่อง เดี๋ยวมันมีตัวอะไรบ้างวะ ก็จะมีโอเคเดี๋ยวเราจะลองสุ่มดูทั้ง4กล่อง แต่แป๊บนึง หาที่สุ่มก่อน นี่ตรงนี้เลย ผมจะสุ่มตรงนี้เลยเนี่ย มาทั้ง4กล่อง หมดหน้าตักอะ ดูที่ได้ตัวอะไร มาดูกัน เฮ้ย Trick all trick uncommon ทั้ง4ตัว โอ้ท้อเลย อย่างเศร้า ก็เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ